มีคำเตือนจากทางคริสติน ลากาดซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการของกองทุนการเงินระหว่างประเทศ เขาไปพูดต่อรัฐสภาของประเทศไนเจอร์นะฮะเขาได้รับคำเชิญไปกล่าวสุนทรพจน์ที่นั่น และเขาบอกว่า IMF นั้นเตรียมลดประมาณการการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปี ห้าห้า นั้นจากที่เคยประเมินไว้ว่าจะโตได้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้เขาเชื่อว่าน่าจะโตได้ต่ำกว่านั้นนะครับก่อนอื่นเพราะฉะนั้น IMF เนี่ยจะปรับลด จี ดี พี สำหรับเศรษฐกิจโลกในปีนี้เสร็จแล้วเนี่ยคริสเตียนลากาดยังบอกว่ามีอันตรายจากวงจรอุบาทที่ขับเคลื่อนโดยการสูญเสียความเชื่อมั่น ความไร้เสถียรภาพมากขึ้นของตลาดการเงิน และจำนวนหนี้สาธารณะที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยลากาดเขาบอกว่าเมื่อมารวมกันจะทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจโลกนั้นถูกตัดทอนลง นี่คือคริสเตียนลากาด IMF เอ็ม ดี พูดชัดๆว่าปีนี้นั้นเป็นปีที่น่าจะมีสิ่งที่เรียกว่า perfect storm หรือเป็นพายุที่สมบูรณ์แบบ ที่จะทำให้การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนั้นชะงักลง ประเทศในยูโรโซนเนี่ยลากาดพูดต่อไปนะครับ ประเทศในยูโรโซนนั้นกลายเป็นศูนย์กลางของวิกฤต และจะต้องเป็นศูนย์กลางของการแก้ไขปัญหา ไม่เพียงแต่การดำเนินมาตรการฟื้นฟูความเชื่อมั่น และการลดการใช้จ่ายของรัฐบาล แต่จะต้องมีการกระตุ้นการเติบโต และการลดการว่างงานลงด้วย ซึ่งถ้าไม่ทำในสิ่งต่างๆ เหล่านี้ก็จะเกิดวิกฤตความเชื่อมั่นซ้ำเติมเข้าไปอีก แล้วก็จะส่งผลกระทบไปทั่วโลกอย่างไม่ต้องสงสัย อันนี้ลากาดก็พูดถึงปัญหาหนี้ภาครัฐของหลาย ๆ ประเทศในเขตยูโรโซน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยวิเคราะห์ในรายการ The Daily Dose ว่าปัญหาของประเทศต่าง ๆ เหล่านี้ก็คือต้องทำสองสิ่งพร้อมกัน สิ่งแรกก็คือต้องรัดเข็มขัด ต้องลดหนี้ภาครัฐ ต้องลดการขาดดุลงบประมาณในแต่ละปีเปรียบเทียบต่อ จี ดี พี ให้เป็นไปตามมาตรฐานของเขตยูโรโซน แต่ในขณะเดียวกันต้องใช้เม็ดเงินมหาศาลในการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจภายในประเทศ ฟื้นฟูระบบสาธารณูปโภค เพิ่มอัตราการจ้างงาน ออกแบบโครงสร้างของระบบสวัสดิการสังคมแบบที่ประชาชนที่ออกมาชุมนุมนั้นจะยอมรับได้ เพราะฉะนั้นภารกิจนี้มันยาก และมันทำหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งหมายความว่าโอกาสที่จะทำสำเร็จตามภารกิจที่ซ้อนกันอยู่นั้นมีน้อยมาก